สวัสดีครับ ช่องพรานกบพิจิตรครับผม มาอัปเดตตอกนะครับ ตอกปีนี้นะครับ ฤดูกาล 64-65 ครับ ตอกต้อนรับฤดูกาลใหม่ ตอกเนื้อนะครับ ตอกเนื้อ 350 นะครับ ตอกติว 450 รวมส่งนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ก็ไล่ทำนะครับ นี่ล็อตใหม่นะนี่ล็อตที่นั่นลงขายไปหมดแล้วนะครับ นะท่านไหนสนใจก็ inbox หรือเบอร์ที่ ขึ้นไว้ให้ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้หน้าคลิปแล้วกันนะครับ ใต้คลิปนะครับ ถามว่าทำไมสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ ยุนขึ้นอยู่กับไม้นะครับ ไม่ต้อง สนใจเรื่องความยาวนะครับ เสียง เน้นเสียงได้ก็เอานะครับ นี่ครับ เหมือนกันครับผม นะครับ ก็ของผมก็จะเป็นเขียนชื่อแบบนี้นะครับ ตอกหมานพรานกบนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะ สนใจก็โทรได้นะครับ inbox add ไลน์ได้เลยครับผม เบอร์เดี๋ยวผมลงมาให้ใต้คลิปแล้วกัน ครับผม Facebook ก็ วินัยชำจันทึกเลยครับผม inbox ได้เลย หรือ add ไลน์ก็0934795195 นะครับ พรานกบพิจิตรนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ เคลมนะครับ กรณีขึ้นรานะครับ หรือ แตกนะครับ นี้ล็อตใหม่มีอยู่ 2 4 6 8 10 12 13 คู่นะครับล็อตใหม่นะครับ เพิ่งทำเสร็จ เพิ่งเข้าเสร็จนะครับ สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เข้าจริงนะครับ หนูเข้าจริงนะ ไม่ได้จกตานะครับผม สวัสดีครับ